เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาทีวันจันทร์ที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2568 กลับถึงสวนจันทร์ ตอนใกล้ค่ำในบรรยากาศที่ชุ่มชื่น หลังจากมีร่องรอย ฝนตกจนดินชุ่มมาแล้ว คงเป็นตอนช่วงเช้า ช่วงบ่ายช่วงค่ำนี้ก็ยังมีวี่แววว่าอาจจะกลับมาอีก ที่จริงกลับมาถึงตั้งแต่ตอนเช้า แต่เลยเข้าออฟฟิศไปเคลียร์งาน ช่วยผู้จัดการบริษัทสำนักพิมพ์สื่อตะวัน ก่อนจะกลับมาทำปณิธาน คืนแผ่นดินให้ป่า มูลนิธิสื่อตะวัน ที่ตนบริจาคทรัพย์ก่อตั้งไว้ให้เป็นประโยชน์สุขของลูกหลานและสรรพสัตว์สืบไป เพราะถ้าจะทิ้งหรือหันหลังให้บริษัทสำนักพิมพ์สื่อตะวัน ที่ตนร่วมก่อตั้งมาโดยใช้ชื่อของตัวเองไปเสียทั้งหมด ก็เป็นธรรมดาว่าจะหาข้าวกิน จากแหล่งรายได้ที่ไหน ดังนั้นแม้ตัดสินใจที่จะไม่ทำธุรกิจ ชนิดที่ทำงานอะไรไม่เคยไปถามว่าจะได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่ ให้เป็นเรื่องของผู้จัดการซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทสำนักพิมพ์สื่อตะวัน เขาเป็นคนแบกรับภาระอันหนักอึ้ง คือภาระที่จะต้องรับผิดชอบต้นทุน ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนทางของคือกระดาษ คือค่าจ้างซัพพลายเออร์ต่างๆ ต้นทุนทางค่าแรง ค่าเงินเดือนของลูกน้องก็ให้เป็นเรื่องของผู้จัดการเจ้าของบริษัทคนใหม่เขารับผิดชอบไป ส่วนนายตะวันเจ้าของชื่อ ก็ฟรีสไตล์อิสระเสรี ดูอย่างหนึ่งก็เหมือนเอาเปรียบ <laughs> ทุกคน เพราะไม่ต้องไปแบกรับภาระอะไร แต่อีกในมุมหนึ่งซึ่งเป็นมุมที่แท้จริงนั้น ก็คือเสียสละ ชนิดที่ให้ผู้จัดการเจ้าของคนใหม่ และลูกน้องที่อยู่ในออฟฟิศตลอดจนถึงซัพพลายเออร์ เขาเป็นคนรับรายได้ส่วนใหญ่ไป จะได้ไปเลี้ยงดูครอบครัวของเขา ส่วนที่จะมาถึงประธานที่ปรึกษาหรือว่าเจ้าของชื่อบริษัทมาแต่เดิม ก็ได้บอกกับพวกเขาว่าให้ทำเหมือนกับใส่บาตรพระก็แล้วกัน <laughs> ถึงนายตะวันจะไม่ได้กลับไปบวชไม่ได้ห่มผ้าเหลือง แต่เมื่อไม่ได้เรียกร้องเอาค่าแรงใดๆอีก คืออยู่ไปแบบที่จะมีกินมีใช้แค่ไหนก็กินก็ใช้ไปเท่านั้น หรือผู้จัดการจะจัดสรรมาให้เท่าไหร่ก็ไม่เคยไปเรียกร้อง เมื่อใช้ชีวิตอย่างนี้มันจะต่างอะไรกับชีวิตของพระ <laughs> ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นก็ดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องแปลก แต่สำหรับนายตะวันที่เคยบวชเรียนมา 21 พรรษา จบพระปริยัติชั้นสูงสุดคือเปรียญธรรม 9 ประโยค ปฏิบัติเข้าป่ารุกขมูลก็เคยผ่านมาแล้วมันจะแปลกตรงไหนครับ